สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเที่ยวกันที่ขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้เรามาแวะกันที่สิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นทางผ่านกลับไปสงขลานะครับทุกคน กันที่ร้าน Moon Coffee and Roti นะครับ เป็นร้านน่านั่งติดทะเลแห่งหนึ่งของสิชล
เอาลงมาลุกมา
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนมาชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ ร้าน Moon Coffee and Roti ก็เป็นร้านทางผ่านไปขนอม ใครผ่านมาผ่านไปก็ต้องแวะกันนะครับ อยู่ติดถนนเส้นตัดใหม่เลียบชายทะเลของสิชลและขนอมนะครับทุกคน นี่นะครับบรรยากาศภายในร้าน บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศรอบๆภายในร้านวิวดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นทางลงไปชมวิวด้านล่างของทะเลอ่าวไทยของขนอมกันนะครับทุกคน นี่นะครับบรรยากาศช่วงนี้ก็ลมค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ ก็มีมรสุมเข้าช่วงที่มาก็มีมรสุมนะครับทุกคน นี่นะครับ วิวดีมากๆเลยนะครับทุกคน เหมาะแก่การมานั่งชมบรรยากาศทะเลสวยๆ นี่นะครับ ลองลงไปด้านล่างนะครับ เราสามารถเดินลงไปด้านล่าง เพื่อถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน
นี่บันไดสวรรค์บันไดสวรรค์
นี่นะครับเป็นบันได ขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้สวยมากๆเลยนะครับ
มาดิ
วันนี้ผมคุณต้อยก็นำภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม